เรื่องของสถานที่อโคจรกับโควิด -19 ที่เราไม่รู้ตัว ผมไม่รู้เหมือนกันว่าในความหมายทางศาสนาคำว่าอโคจรนั้นจะหมายความถึงอะไรบ้าง แต่ถ้าจะลองทำความเข้าใจ อโคจรแบบง่ายๆก็น่าจะหมายถึง ไม่ควรพาตัวเราเข้าไป อโคจรในเชิงศาสนาก็คงมีไว้เพื่อช่วยให้คนเราได้ตระหนักรู้คอยกระตุกอัตโนมัติของเราไม่ให้เผลอพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ไม่ควรจะอยู่ ผมพบว่าณขณะนี้ 25 เมษายน 2564 สถานการณ์โควิดทำให้คำว่าอโคจร กลายเป็นกว้างขวางและขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆ มีเรื่องเล่าจำนวนมากของคนที่ติดโควิดพบว่าตัวเขาเองไม่คิดว่าสถานที่ที่ตัวเขาไปเป็นสถานที่อโคจร ไม่ได้เที่ยวผับ ไม่ได้ไปโน่นนี่นั่น แต่ติดโควิดแบบไม่รู้ตัว คำว่าไม่รู้ตัวตรงนี้ก็คือเขาได้เข้าไปยังสถานที่อโคจรแบบไม่รู้ตัวนั่นเอง คือถ้าดูตามไทม์ไลน์จริงๆ ก็จะพบสถานที่ที่น่าสงสัยอยู่บางสถานที่เสมอ ไม่งั้นจะติดโควิดได้ยังไง ถ้าอยู่บ้านเฉยๆแล้วมีไวรัสลอยมาในอากาศจากที่ไหนก็ไม่รู้ ผมเข้าใจว่าโควิดไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ที่น่ากลัวนั้นก็คือการไม่ตระหนักรู้ของพวกเรากันเองมากกว่า โควิดจะติดได้ต้องมาจากใครบางคนในบางสถานที่เสมอ คืออันนี้ไม่ได้จะกล่าวโทษคนที่ติดโควิดนะครับ ผมรู้สึกเสียใจกับทุกท่านที่ต้องติดโควิด และไม่อยากให้คนไทยต้องมาติดโควิดกันมากขึ้นแบบนี้ทุกวัน เพราะการไม่ตระหนักรู้แบบนี้ที่ทำให้พวกเราพลาดท่าเสียทีกันง่ายๆง่ายเกินไป ผมคิดว่าตอนนี้เราน่าจะต้องมาทำความเข้าใจกับคำว่าอโคจรกันใหม่ เมื่อปลายเดือนที่แล้วหรือแค่ต้นเดือนอโคจรยังกินพื้นที่เฉพาะบางสถานที่เช่นสถานบันเทิงต่างๆแต่ณวันนี้ไม่ใช่แล้ว ที่สำคัญก็คือผมเข้าใจว่าณวันนี้ คนไทยทุกคนคงจะต้องทำความเข้าใจกับคำว่าอโคจรกันใหม่ๆทุกๆวัน เพราะมันเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วมากในแต่ละวัน อโคจรกลายเป็นพลวัตหรือไดนามิกไปแล้ว ไม่ได้ตายตัวเหมือนอย่างที่เคยเข้าใจกันเผินๆ ทุกๆวันนั้นอยู่บ้านดีที่สุด แต่ถ้าจะต้องออกจากบ้านก่อนจะต้องออกจากบ้านถามตัวเองก่อนสักครั้งว่าจำเป็นจริงๆไหม ถ้าจำเป็นจริงๆ สถานที่ที่จะไป มัน “อโคจร” ไหม ถ้าไม่แน่ใจก็ให้ถือว่าเป็น “อโคจร” ไว้ก่อน ใส่แมส2ชั้น รักษาระยะห่างจริงๆ และถ้าทำได้ ถือทิชชู่เปียกชุบแอลกอฮอล์ ป้องกันผิวสัมผัสทุกผิวไว้ตลอดเวลา และอาจจะต้องใช้ถุงมือช่วยป้องกันมือแตกด้วย หรือแม้จะแน่ใจว่าไม่เป็น “อโคจร” ก็ควรจะระมัดระวังป้องกันไว้ก่อนเช่นกัน เพราะสถานที่ที่เราคุ้นเคยหรือเคยคิดว่าไม่ได้เป็น “อโคจร” อาจจะกลายเป็น “อโคจร” ไปแล้วเพียงชั่วข้ามคืน เราควรจะต้อง “ตระหนักรู้” ด้วยตนเองให้มากๆ จะรอให้รัฐหรือใครๆมาบอกคงไม่ได้แล้ว เพราะการจะใช้กฎหมายมากำหนดว่าสถานที่ใดเป็นสถานที่ “อโคจร” มันไม่สามารถกระทำได้จริงๆในทางปฏิบัติ มันดูจะแข็งตัวมากเกินไป หรือเข้าใจว่ามันคงจะยิ่งทำร้ายคนบางส่วนมากเกินไป ในสถานการณ์ขณะนี้ เหมือนกับของกินในเซเว่น ของที่กินได้ ไม่ได้แปลว่าควรกิน แต่จะให้สาธารณสุขมาเข้มงวดกำหนดกฎเกณฑ์มากเกินไป คงทำไม่ได้ สถานที่ที่ไปได้จริงจึงไม่ได้แปลว่าควรไป นอกจากบ้านของเราเอง อย่าทำให้บ้านของเรากลายเป็น “อโคจร” ไปเป็นใช้ได้ครับ ใครที่อยู่บ้านได้โดยไม่เดือดร้อนมากมายเรื่องรายได้ อยู่บ้านดีที่สุดครับ ถ้าไม่ตายก็ยังมีเวลาหาเงินได้อีกเยอะ ส่วนใครที่มีความจำเป็นต้องทำงานหรือด้วยหน้าที่ก็ต้องเพิ่มระดับของความระมัดระวังถึงขีดสูงสุดกันได้แล้วครับ ที่มาจากบทความของนายแพทย์วิธาน ฐานะวุฒิ